สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับวิชาภาษาไทยน่ารู้กับครูต๊ะตุงตวงคนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูต๊ะมีบทเพลงเพราะๆนะครับ ในหลักการจำเพลงคำนามนะครับ มาให้นักเรียนได้ร้องได้ร่วมร้องกับครูต๊ะในวันนี้นะครับ ไปชมกันเลย คำนามคำนามคำนามหนูรู้จักคำนามหรือเปล่าคำนามนั้นง่ายไม่เบาใช่เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของพวกเรามาลองเรียนคำนามคำนามนั้นมีสองประเภทคำนามคำนามสามัญไว้ใช้เรียกนามทั่วไป หนูหนูโปรดจงตั้งใจเช่นคำว่าพ่อแม่เสือผ้าอีกทั้งช้างมาและวัวควายต้นไม้โรงเรียนรถยนต์ คำนามคำนามวิสามัญหนูหนูอย่าพึ่งนั่งงงใจเรียกคำที่เจาะจงเช่นคำว่าครูตาจังหวัดตราดโรงเรียนรวมศิลป์บ้านมึงบอกขอบอกว่าง่ายนิดเดียวเอ่ย เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนกับบทเพลงคำนามนะครับทำนองเพลงช้างนะครับที่ครูต๊ะร้องไปข้างต้นเมื่อสักครู่นะครับหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ในบทเพลงเรื่องคำนามซึ่งคำนามที่ครูต๊ะร้องไปนะครับคำนามจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือ 1. คำนามสามัญนามก็คือคำนามทั่วไปที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะครับว่าเป็นสิ่งใดเช่นโรงเรียน ตำบล จังหวัดนะครับซึ่งจะไม่บอกนะครับว่าเจาะจงเป็นชื่อจังหวัดอะไรโรงเรียนอะไรตำบลอะไรนั่นเองนะครับ2ก็คือคำนามวิสามัญนามก็คือคำนามที่เฉพาะเจาะจงนั่นก็คือตัวอย่างเช่นนะครับโรงเรียนเตรียมศึกษานายอามตำบลนายอามอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับคือนามที่เฉพาะเจาะจงบอกชื่อชัดเจนเจาะจงชัดเจนว่าเป็นที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ครูต๊ะนะครับขอลาไปก่อนหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ในเรื่องคำนามไม่มากก็น้อยนะครับและอย่าลืมกดไล ค์กดแชร์ให้ครูต๊ะตุงตวงคนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูต๊ะขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าหวังว่าครูต๊ะจะมีเทคนิคดีๆ ในการจำหลักภาษาไทยมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย